สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับเพชรแสงตะวัน เอ บี จี นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องเล่าวของความน่าประทับใจของช่องแอดเพนนี่แหละนะคะ พี่น้องมาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้องนะคะ บอกเลยว่าเป็นคลิปที่หลายผู้หลายคนเข้าไปรับชมหลายที่สุดตอนนี้นะคะ พี่น้อง ต่อจากก่อนหน้านี้จะเป็นคลิปที่แอดเพนเว้าถึงซอนุชนะคะ พี่น้องนั่นก็คือเป็นคลิปที่บอกเลยว่า บอกว่าคนเข้าไปชมเยอะแยะหลายกว่า สามพัน ขึ้นนะคะ พี่น้องบาดนี้ก็มีมาอีกแล้วคลิปหนึ่งพี่น้องคลิปนี้ก็บอกเลยว่า สามพัน ขึ้นอีกแล้วพี่น้องเป็นที่น่าตื่นเต้นนะคะ พี่น้องให้บอกว่าแอดเพนบ่เคยพอจักเทื่อเป็นระยะยาวนานเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้มาอีกแล้วนั่นก็คือคลิปที่แอดเพนลงหน้าปกว่า อุ๋งอิ๋งพ่อโจทำอะไร พ่อโจปลื้มสุดๆแอดเพนลงไปว่าจังสี่เด้อพี่น้องเด้อฝากเขาไปติดตามเลยพี่น้องแอดเพนเว้าถึงเรื่องเล่าวของพ่อโจนะคะกับอีหลาน้อยก่อนที่อีหลาน้อยสิขึ้นเวทีนะคะพี่น้องพ่อโจนะคะเพิ่นก็ได้ให้พรอีหลาน้อยนะคะพร้อมกันนี้อีหลาน้อยก็เอามือน้อยๆไปแตะเท้าพ่อนะคะเพื่ออ่าเป็นความความเป็นสิริมงคลแล้วก็ยกมือไหว้ขึ้นใส่หัวนะคะเฮ็ดให้พ่อโจปลาปลื้มลูกสาวนะคะพี่น้องหลายครั้งหลายคราวเด้เพิ่นได้ลุกขึ้นเต้นเด้พี่น้องแต่สำหรับคลิปในคลิปนี้บ่ได้ลุกขึ้นเต้นเนาะพี่น้องเนาะแล้วลุกขึ้นเต้นเทื่อนึงเด้พี่น้องไอ้เพิ่นบ่ได้นำมาเสนอเนาะพี่น้องเนาะแล้วบอกว่าเทวดาของพ่อเทวดาของพ่อพุ่นเด้แล้วว่าเห็นบ่คะลูกสาวแตะเท้าเราเราภูมิใจหลายพี่น้องเราก็เลยใส่เราก็เลยบอกว่าสุดยอดนะคะนี่คือเป็นสีหน้าท่าทางของบอสโจแอดเพนได้ลงให้เบิ่งในคลิปที่ขึ้นหัวข้อว่าอุ๋งอิ๋งพ่อโจทำอะไรนะคะพ่อโจปลื้มสุดๆนะคะพี่น้องฝากย้อนกลับไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบอกเลยว่าสุดยอดนะคะเป็นคลิปที่มีท่านผู้ชมเขาไปรับชมหลายที่สุดตอนนี้นะคะอยู่ที่ สามพัน ขึ้นเนาะพี่น้องจังใดเสียนี่คือเป็นคลิปที่แอดเพนอยากฝากให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เข้าไปชมเนาะพี่น้องเนาะเชิญติดตามรับชมได้นะคะเป็นคลิปที่บอกเลยว่ามีท่านผู้ชมให้การสนับสนุนของทางช่องหลายอีหลีนะคะถ้าหากว่าเขาไปชมแล้วนะคะหรือว่าเขามาชมคลิปนี้นะคะมีอยากจะแสดงความคิดเห็นเรื่องเล่าของอีหลาน้อยใส่มือหน่อยๆไปแตะเท้าพอแล้วก็มายกมือไหว้ขึ้นหัวนะคะพี่น้องถือว่าเป็นเรื่องเล่าของความกตัญญูรู้คุณแม่นบ่คะพี่น้องหากว่าท่านใดเห็นดีเห็นงามหรืออยากจะแสดงความคิดเห็นประการใดก็ส่งเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อแอดเพนเองก็ได้นำเสนอให้ฟังนะคะได้เห็นอยู่ในคลิป ที่ผ่านมานะคะ พี่น้องย้อนไปเบิ่งได้นะคะสำหรับคลิปนี้ร่วมแสดงความคิดเห็นได้นะคะท่านใดที่เข้ามาก็ขอ อ่าให้ ฝากความขอความกรุณานะคะ พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับแอดเพนนำหากท่านใดที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะ พี่น้องขอให้เฮงๆปังๆสู้ผู้สู้คนนะคะ ส่วนท้ายคลิปนะคะ พี่น้องแอดเพนเองก็มีผลงานของอีหลาน้อยและที่สำคัญก็คือบอสโจกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งได้ฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะ ขอบคุณขอบคุณไปทางบอสโจกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ ขอบคุณสู่ผู้สู่คนที่เขามารับชมนะคะเฮงๆปังๆสู่ผู้สู่คนนะคะ สวัสดี
เสียงคนลือแลงเจ้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเขานี่มีสตางค์เขาบ่เอียงกับพากันเข้ามา พี่ชายหนุ่มที่ไอยอดรักขอบคุณนักที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตราเป็นบ่ช้างดอลลาร์ก็พอใจที่มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยอาจจะน้อยมากที่ด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านโอยบินมาทำมาหากิน ที่เมืองอุดร เสียงคนลือกันแลงเจ้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่เอียงก็พากันเข้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่เป็นเมียเขามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากเอาปลามันแพงหลาย เจ็ดจังใดพ่อไม่เพิ่นอายุ แดนเซอร์จ๋าเสียงดังๆหน่อยจ้า
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
A B C
A B J
โอ้ A B C ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ